You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized.
อันตอนนี้เราอยู่ที่ ทิวผาคาเฟ่ อ่า รอยต่อระหว่างชัยภูมิขอนแก่น นะครับแถวทิกแรงทิกแรงทิกแรงนะครับผม นี่สาวทิกแรงนะครับผมเนี่ย สาวทิกแรงครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูตอนมาก็ไปดูนะครับผมแต่ถ้าตอนกลับนี้ ผมคิดว่าเบนเนลลี่ ผมน่าจะได้ทิ้งเบนเนลลี่นี่แหละซอยหน้านี่
ตั้งแต่ขามา
ถ้าเบนเนลลี่จะขี่แค่ร้อยห้าสิบนะ
ตั้งแต่ขามาจอดนอนรอแล้วหนึ่งรอบ
แต่มาถึงก่อนได้ไงอ่ะ
บอกบอกแล้วว่าบอกแล้วว่าขับชิวๆขับชิวๆมานั่ง
อืม บอกว่ารอเราใช่ไหมแต่ บอกว่าให้เรารอแต่ที่ไหนได้มารอเราตั้งครึ่งชั่วโมง ซุ่มมากเลย ป่ะ เน้นปลอดภัยแต่ จำปอก ป่ะขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงห้าสิบสามนาที วิวสวยมากครับผมติ๊กแรงติ๊กแรงติ๊กแรง เจ็ดเก้าห้าเต็มถัง ไปทางไหนวะโน้นใช่ไหม อะไรนิกกี้มึงอย่ามาล้มแปะตรงนี้นะนิกกี้อายสาวเด้ รถหรือเลอะ ที่แรงที่แรง
สแกนครับ
โตหูจักบ้านที่แรงวะ ที่แรงที่แรงหูจักวะ โอ้โหหูจักที่แรงเสียวะ
เนี่ยไปแก่น้ำเนี่ย
นี่อย่างอ๋ออยู่บ้านนี้ดีบ่เนี่ยหูจักที่แรง ที่แรงเอ็นดูโร่หูจักสิ ใครช้าไปเจอกันอยู่ผาเกิ้งนะ หรือไปรออยู่ผาเกิ้งเด้อ เอ้ย สุดยอด
จ่ายเงินก่อนด้วยนะ ล่าสุดนอนรอแล้วด้วย
นอนรออยู่ผาเกิ้ง โอ้เนยขนาดคนขับรถบัส คนเรือเล็กนิดเดียวยังขับรถบัสคันนั้นใหญ่ได้เลยใช่
แล้วเห็นในคลิปมันมันเหวี่ยงรถเหมือนรถเบามากเลย
เคยเห็นคนขับรถพ่วงไหมล่ะ
ครับ
คนตัวเล็กนิดเดียว เหมือนกันอืม
แค่ดูตัวผม เออใช่
ขาเฮี้ยนๆเนี่ยนะ
ถูกต้อง
เออ
ไม่ดูอะไรไกลใช่
<laughs> เดี๋ยววันหลังต้องไป วันหลังต้องไปนั่งสิบล้อกับนิกกี้ <laughs> หูจักที่แรงปะ โอ้ไม่หูจัก
พี่หวัดเคยได้ยินอยู่เหรอ
บ้านทิกแรงนะไม่หูจักบ้านทิกแรงติ ยังวะ ไม่ใช่ เลไหนวะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จำไม่รู้จัก ไปเลย ชัยภูมิแปดสิบ เหลือระยะทางอีกสองร้อยโลเราถึงบ้าน เฮ้ยชิเกียม คันนี้ไม่ใช่แก๊งเรานะยามาฮ่า วู้ฮู้ ระเบิดระเบิด ตามมาออก บ้านนกเจ้าเนื้อบ้านนกเจ้า อะไรเนาะคุณตำรวจโอ้โห โชคดีน้อง โชคดี เพื่อนมึงโดนจับ ไปเด็กปลาขยงไปเลย <laughs> ไปปลาขยงสวย สวยลายเยี่ยม จอดก่อนเลยจอดก่อนจอด วู้ฮู้ถึงแล้ว <laughs> ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ขาอ่อนขาอ่อน <laughs> เฮ้ยอย่าขาอ่อนสิ โคตรมัน ชนมือหน่อยดิ อู้อะไรวะเด็กอ่อนน่ะ เอออ่อนสุดโถ เถอะ เถอะ เลิกขับซะ แล้วขับซับตัวพันอ่ะอายปลาขยง กูก็ตามปลาขยงไม่ทัน ไอ้เชี่ยปลาขยงโคตรแรง ปลาขยงจะแรงเกิน
ก็หมุนนะเนาะ
เออปลาขยงแม่งเขียวเขียว
แซงมารถน้ำแข็งกักเลนไว้ไปไม่ได้
เออ
เขาเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะ
สุดวะ ตามมาครับ
ถ่ายรูปรอตั้งนานแล้ว
โอ้โหเขามาตอนไหนวะ
ก็ผมบอกก็อาจารย์พาไปอ้อมไง
เออ
เราไปตั้งไกลแล้วเราวนมาเรามาออกข้างหน้าทางนี้
เราไปอ้อมเนาะ
ใช่ ใช่อ้อม
ยืนถ่ายรูปคนเดียวเหงามากเลย
นึกว่านึกว่าเขาไปแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
นึกว่าไปแล้วเหรอ อ๋อ
ผมได้ยินเสียงวนขึ้นมานี่แหละ
อ๋อ ยอมยอมยอมเขาจริง
ตรงไหนวะ
กาวอานนท์ยังอยู่อยู่นั่น ไปกินน้ำกัน นี่เจอเพื่อนแล้วอภิเลีย เนยอภิเลีย
เอาสิมีหลักฐานด้วยว่ายืนถ่ายรูปลง
อภิเลียนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนครับ โอ้ยอย่างสบายเลย เอาแล้วโอ้โห บอกว่าคันนู้นสวยพี่บอกว่าคันนี้สวยเปลี่ยนกันเลยผัดกันกลับบ้านเลย
นิกกี้ไม่รู้จักคำว่าไลฟ์สไตล์อ่ะ ไม่รู้จักคำว่าแฟชั่นอ่ะ
บอบอบอ
การแต่งตัวให้เข้ากับรถตัวเองอ่ะนิกกี้อ่ะ
บอบอบอ
ไม่ใช่คิดที่จะเอาสีเขียวกูจะเอาใส่เลยนี่ไม้อัดกูจะเอาใส่เลย
บอหรอกผมมักอะไรผมเอานั่นใส่มาผมมองหมด
โอเค ป้าพี่เบิร์ดขอบคุณมากที่คุยกัน ครับผมเจอกันไอ้ ลำเบิร์ดมีแห้งสีแล้วก็แล้วสีแล้วก็ดี แน่นอนนิกกี้สีแล้วก็ซอสีแล้วก็ดี แน่นอนนิกกี้ ป่ะเดินทางกันต่อ แวะหลายที่เหลือเกินโอ้ ผมไม่เคยแบบได้ดูแบบ ตั้งใจดูสักทีดูทุกคน โห นี่เขาเรียกผาเกิ้ง เขากลัวก้อนหินนี้ร่วงลงมาเขาก็เลยฉาบปูนไว้ไปเลย ถนนถนน เนยขับรถโคตรดี <laughs> เนยขับโคตรดี ตามเนยไม่ทันเลย ปลาขยงนี่ มุดน้ำจุ๊จิ๊จุ๊จิ๊จุ๊จิ๊ไปเลย เออ แหมได้กี้โหด เออโบริกา ตะวันแยงตา เติมน้ำมัน